Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง และร้านนี้ยังสามารถเติมได้ทั้ง UID และ ID Pass และยังมีเกมอื่นอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปทางเพจ Elastic Shop หรือแอดไลน์ Elastic Shop ได้เลยนะครับผมและสามารถเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมการเติมต้องรอคิวสักครู่นะครับและต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไปเติม ไปเติมกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม fcmobile นะครับมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าต้องการ RW นี่ครับผมเนื่องจากผมทำ ST ไปแล้ว LW ไปแล้ว แล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือ RW นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะแนะนำงบน้อยไปงบมากเลยนะครับว่าจะมีตัวอะไรที่น่าเล่นแล้วก็ใช้ได้อยู่ณปัจจุบันนะครับผมโอเคมา เราจะเลื่อนให้สุดแถบนี้เลยนะครับผมตัวแรกที่เราจะแนะนำนี่ครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือความชอบส่วนตัวและ หลังจากที่เคยได้ลองใช้แล้วลองจับมานะครับผมตัวแรกนะ ผมจะให้เป็น แจซินโยนี่ครับผมแจซินโยเนี่ยจะมี ความคล่องตัวที่สูงนะครับเพราะว่า มันเป็นอีกตัวหนึ่งอะที่ ยังเล่นได้อยู่นะปัจจุบันนะครับมีทั้งความเร็วนะครับผมตัวนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็ skill อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็ AI ดีมากๆนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า จะเข้ามือกับท่านผู้ชมหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนชอบ OVR เยอะๆนะครับผมยัง ส่วนมากก็จะมีพวกแบบทำ full team นะที่จะเล่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับว่าเราจะเลือกตัวอะไรนะครับผมก็ราคาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผม 60-70M นะครับประมาณนี้นะครับผมยาเมานะครับที่จริงอ่ะผมจะให้เลือกยาเมาเว้ยแต่ว่าราคาเนี่ยมันแอบสูงเกินไปนะครับผม ผมเลยต้องไปเลือกตัวใหม่ เอาเดมเบเล่แล้วกันนะครับผมเดมเบเล่เนี่ยราคาเนี่ยพอดีเลยครับ เดมเบเล่ห่างจากยาเมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับทั้งเม็ดเทาเม็ดส้มเลยนะครับผมแนะนำนะครับเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยก็สามารถเล่นเดมเบเล่ได้ครับสำหรับ เดมเบเล่ในร่างนี้นะตัวนี้ก็เก่งใช้ได้ครับเพราะว่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยขวา5ซ้าย5ด้วยนะครับผมแล้วก็มีทั้งความเร็วมีการเปิดบอลที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเปิดขวาหรือเปิดซ้ายสามารถเล่นได้นะครับสำหรับเดมเบเล่นะครับผม ความคล่องตัวสูงมากๆนะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับเดมเบเล่นะครับผม stat ก็ดูดีเหมือนกันนะครับสำหรับเดมเบเล่เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะนะ RW เก่งๆอ่ะ ราคาจับต้องได้ครับจับต้องได้ครับไม่เกิน 100M แน่นอนนะครับเดมเบเล่ ตัวต่อไปครับผมแนะนำเป็นซาก้านะครับซาก้าร่างบาลองดอร์นะครับผมซาก้าร่างบาลองดอร์มีความคล่องแคล่วครับการเปิดบอลก็ได้นะครับตัวนี้แนะนำตัดเข้าในยิงแล้วกันนะครับผมแนะนำตัดเข้าในยิงนะ ตัวต่อไปนะครับจะแนะนำเป็น เดิร์กเขาดีกว่าใครเป็นสายเปิดนะครับผมขอแนะนำเป็นเดิร์กเขาแล้วกันเดิร์กเขามีการเปิดบอลที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม ก็ OVR 103จะเปิดบอล103ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับเดิร์กเขามีความเร็วด้วยครับแต่ว่ามันติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือด้านของท่า skill นั่นเองท่า skill มันอาจจะ3ดาวครับแต่ว่า เล่นได้อยู่แหละนะครับผมแล้วก็ จารินชานะครับผมจารินชาตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะการเปิดบอลความคล่องแคล่วของตัวของเขาเนี่ยมีสูงมากๆแล้วก็มีความเร็วนะครับผมถ้าให้เลือกระหว่างเดิร์กเขากับ จารินชาเนี่ยเอาตรงๆอ่ะราคามันค่อนข้างที่จะ น้อยมากสำหรับเดิร์กเขานะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบคุณภาพด้วยนี่ครับผมแนะนำเป็นจารินชานะครับผมราคาก็อาจจะสูงหน่อยนิดนึงสูงนิดนึงนะครับผมสำหรับเม็ดส้มนะแต่ว่ารับประกันได้เลยใครที่เป็นสายงบน้อยๆหรือทำ full team เนี่ยตัวนี้โอเคนะครับผม โอเคแล้วก็เดมเบเล่ร่างนี้นะครับผมได้เดมเบเล่ทุกร่างอ่ะมันเก่งนะผมว่าเพราะว่ามันมีความเร็วนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เก่งเก่งจริงทั้งสองเท้าด้วยนะครับปีกขวา เกเล็กเบลครับเกเล็กเบลเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความเร็วมากๆแล้วก็ AID จัดๆเลยนะครับเกเล็กเบลมีทั้งความเร็วกับการจบสกอร์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับแนะนำเป็นโอเวลันนะครับผมโอเวลันมีความเร็วครับการจบสกอร์ที่ดีนะครับผมตัวนี้คล่องแคล่วมากใครที่เป็นสายตัดแล้วปั่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ เท้าซ้ายด้วยครับ จัดเลยครับโอเวลันเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขยับขึ้นมาดีกว่าขยับมาจะมีซาก้าแล้วก็ ซาร่านี่ครับผมสองตัวนี้นะครับถ้าให้เลือกเอาตรงๆอ่ะ ราคา ซาร่าซาก้าเนี่ยรู้สึกว่าจะน้อยกว่าทางด้านของซาร่านะครับแต่คุณภาพอ่ะคุณภาพไล่เลี่ยกันนะครับแอบดูแบบซาร่าเหนือกว่าแต่ถ้าใครแบบมีงบน้อยจริงๆอ่ะใช้ซาก้าได้ครับแล้วก็ ลาฟินยาครับเมสซี่อย่างเงี้ยคูลูเซฟกี้อย่างนี้ได้ครับผม3ตัวนี้นะฮะ ลาฟินยาก็ดีผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมเมสซี่ก็ดีเหมือนกันเล็กคล่องมากๆนะครับผม เปิดก็ได้ยิงก็ดีนะครับผม คูลูเซฟกี้ราคาย่อมเยามากๆมีคุณภาพนะครับผมแล้วก็มีความพิ้วนะครับผมสำหรับคู ลูเซฟกี้ ถ้าจะให้เลือกระหว่าง3ตัวนี้ผมแนะนำคูลูเซฟกี้นี่ครับสำหรับราคาที่ย่อมเยานะครับโอเคสำหรับ104กันบ้าง105กันบ้างครับมีซาร่าแล้วก็ซาก้าอีกแล้ว ซาร่าแล้วก็ซาก้าอีกแล้วอย่างที่บอกครับซาร่าแบบมันจะราคาแพงแต่ว่าซาก้าเนี่ยจะอาจจะราคาถูกนะคุณภาพก็ซาร่าเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า เรื่องของคุณภาพราคาเนี่ยแนะนำนะ ใช้ซาก้าได้ครับ ถ้า skill เหมือนกันพลังงานเหมือนกันนะครับผมใครที่มีงบหน่อยใช้เป็นเมสซี่ก็ได้เก่งนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ใครเป็นสายแบบเปิดนะครับก็แนะนำหลุยฟิโก้นี่ครับผมเม็ดส้มได้อยู่นะครับผมการเปิดโอ้โห118เลยนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับหลุยฟิโก้นะครับผม300กว่า M เองแค่เม็ดส้มนะ เม็ดส้มก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะถ้าใครเป็นสายเปิดอะ หรือถ้าใครเป็นสายคล่องแคล่วครับหรือเป็นตัดเข้าในยิงนะครับผมสามารถใช้เป็นยาเมาได้ครับลาเมาย่างนี้ก็โอ้โหแพงอยู่เหมือนกันนี่ครับผมและอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นจาซินโยนะครับตัวนี้ก็เปิดได้ยิงดีเหมือนกันนี่ครับผมความเร็วได้นะครับผม แล้วก็ ขยับมาหน่อยก็เป็นจอร์จเบสนะครับผมจอร์จเบสเนี่ยอาจจะมีร่างใหม่ที่ดีกว่าเขานะครับแต่ว่าถ้าใครมีงบน้อยหรือจะทำ full team แบบ แพ็คนี้นะครับก็สามารถใช้ได้สำหรับจอร์จเบสนะครับผมประมาณนี้นะ105ถ้าเลือกให้ระหว่าง2ตัวนี้ เอาจริงเลือกยากครับ แต่ผมชอบแจซินโยมากกว่านะประมาณนี้ครับผม โอเคแล้วก็ขยับมา106ก็จะเป็นซาก้านะครับผมเม็ดส้มได้อยู่ เม็ดส้มสบายเลยครับระหว่างซาก้ากับหลุยฟิโก้เนี่ยผมแนะนำเลือกซาก้า ซาก้าดีกว่า ซาก้าดีกว่าทางด้านของหลุยฟิโก้อย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ทั้งความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวผมว่าซาก้าดีกว่าแล้วก็ชูลี่ครับชูลี่สำหรับใครเป็นสายเปิดนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือตัวเล็กนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเป็นสายเปิด โค้งๆเข้าหัวเนี่ย ชูลี่แนะนำชูลี่นะครับผมแล้วก็ จารินชาเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับมีทั้ง ความคล่องตัวการเปิดการยิงเนี่ยครบเครื่องครับแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าเม็ดส้มไม่แพงเม็ดส้มไม่แพงนะครับผม ชูลี่กับจารินชาเนี่ยราคาเท่าเทียบกันเลยนะครับผมสำหรับเม็ดส้มนะ อามัดเดียโลก็ได้ครับอามัดเดียโลใครที่ชอบทำเป็น full team แมนยูครับก็สามารถเล่นตัวนี้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูต่อดีกว่าครับ OVR 106ละ แอนโทนีเหรอแอนโทนีก็เก่งนะเว้ยแต่ว่า แอนโทนีก็เก่งแต่ว่ายังมีตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับผมพูลิสิตอย่างเงี้ยพูลิสิตแนะนำครับ พูลิสิตทั้งสองเท้าโอลิเซ่ทั้งสองเท้าด้วยสองตัวนี้ แม่งเก่งเท่ากันอ่ะบอกตรงๆครับโอลิเซ่กับพูลิสิตอ่ะ แล้วก็ เกลิกเบลจอร์จเบส อามัดเดียโลได้3ตัวนี้นะครับผมเกลิกเบลก็ได้ครับใครที่มีงบหน่อย สามารถเอาเกลิกเบล107ได้หรือจะเป็นซาร่า108นะครับผมสำหรับลามินยาเมา2ร่างนี้นี่ครับผมแนะนำเป็นร่าง TOTS จะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า ร่างยาเมา ร่าง ยูฟ่ามันอาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับผมแนะนำให้เล่น TOTS นะครับผมสำหรับยาเมานะครับผมทุกตัวแหละนะครับผม ร่างที่ดีที่สุดก็ ประมาณนี้นะครับผมเดมเบเล่ โอเวรันได้ครับบาราโดน่าก็ได้ครับมาราโดน่าหรือฟิโก้อย่างเงี้ย แถบบนอ่ะผมค่อนข้างที่จะให้เลือกเล่นได้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันมีความเก่งที่ very good นะครับอย่างเช่นดูเออย่างเงี้ยดูเอความเร็วนะครับแต่ว่าอาจพลังงานเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึง พลังงานอาจจะน้อย แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมซาร่าอย่างเงี้ย ซาก้า จารินชาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับแถบบนเนี่ยผมให้ได้หมดเลยนะ แถบบนเนี่ยได้หมดเลยแถบล่างก็ลงมาก็จะมี ยาเมาหรือฟิโก้มาราโดน่าแล้วก็โอวิลันอะไรประมาณนี้แถบนี้นะครับผมประมาณนี้นะที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ ปีกขวามันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเล่นด้วยว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบสายไหนชอบสายเปิดโมไหมชอบสายเลี้ยงบอลไหมชอบสายแบบ ความเร็วจ๋าๆไหมนะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมลองไปตัดสินใจเลือกดูว่าจะเล่นตัวไหนแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมมาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้เลือกได้จับได้ลองกันนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับ วันนี้ที่ผมจัดมาให้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับผม กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบนะครับหรือต้องการที่จะให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนคลิปก่อนๆได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมนักเตะโดยรวมมีประมาณนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเหมือนเดิมครับผมพูดประมาณ80รอบแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นคลิปวิดีโออะไรรอติดตามชมครับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วขอบคุณมากๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย